นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าสลอธผู้มีความฝัน เจ้าสนอดกำลังนั่งบนกิ่งไม้สูงข้างเขา มีฝันที่จะปีนขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดในป่า เขารู้สึกตื่นเต้นแต่ก็แอบกลัวลึกว่าเขาจะทำไม่สำเร็จ ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับเจ้าลิงผู้ชอบประดิษฐ์ ซึ่งกำลังเล่นอยู่กับอุปกรณ์ใหม่ ทำให้เจ้าสล็อตรู้สึกสนุกสนาน และเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในความฝันของเขา เจ้าสนอดตัดสินใจที่จะลองปีนต้นไม้เล็ก แต่เขากลับรู้สึกกลัวและไม่กล้าทำต่อไป มันทำให้เขาผิดหวังในตัวเอง เจ้าลิงเห็นอาการของเจ้าสล็อตจึงแนะนำให้เขาลองใช้เทคนิคที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา ช่วยให้การปีนต้นไม้เป็นเรื่องสนุกมากขึ้น หลังจากฝึกซ้อมหลายครั้งเจ้าสล็อตเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เขาเริ่มปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูง และรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่าน เจ้าสนอดสามารถปีนขึ้นไปได้สูงกว่าที่เคย และมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามจากยอดต้นไม้ เขารู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจในตัวเอง ในขณะที่เจ้าสนอดกำลังชมวิว เขาได้พบกับเจ้ากบผู้มีความเขียวชอุ่ม ซึ่งบอกให้เขาเรียนรู้จากการล้มเหลว และไม่ให้กลัวที่จะลองใหม่ เจ้าสล็อตจึงตัดสินใจลงจากต้นไม้และทดลองปีนเขาที่สูงที่สุด เขารู้ว่าถึงแม้จะมีความกลัว แต่เขาก็มีเพื่อนคอยสนับสนุน เมื่อถึงยอดเขาเขารู้สึกว่าความกลัวของเขาหายไป และถูกแทนที่ด้วยความกล้าหาญ เขาเริ่มฉลองกับเพื่อน ที่อยู่ข้าง กลับมาที่บ้านเจ้าสล็อตได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า การก้าวข้ามความกลัวทำให้เขาเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และเขาจะไม่หยุดที่จะทำตามความฝัน และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การก้าวข้ามความกลัวทำให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม